สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว นากิรุสกำลังหารือกับผู้ใต้บังคับบัญชา การทำมหาสงคราม ทางด้านของอากาเป้เขาถูกถามจากคาเวียร์ว่าทำไมช่วงนี้สีหน้าไม่ค่อยดีเลย อากาเป้กล่าว ตอนแรกเขาฝันลางๆในทุกคืน ความฝันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ความจริงฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องความฝันเท่าไหร่ แต่ฝันแบบนี้ทำให้ฉันคิดว่าอาจจะจริง แล้วคาเวียร์เข้ามาปลอบใจอากาเป้ คาเวียร์กล่าว ถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านฝัน ทุกคนที่นี่ก็พร้อมอยู่แล้ว มนุษย์เมื่อสามัคคีก็ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อฟังดังนั้นก็สบายใจ และทั้งสองก็ไปพอดรักกัน วันต่อมาเช้าสดใส เตียงที่อบอุ่น และอากาเป้สวัสดียามเช้าภรรยาสุดที่รัก และไปทำงาน ในฐานะราชา การเป็นราชาก็ไม่ได้อะไรมาก ก็แค่ต้องดูแลประชาชนอย่างจริงใจ ที่นั่งราชาจะเป็นสถานที่สำหรับเรื่องระหว่างประเทศ แล้ววันนี้ก็มีแขกมา เป็นรถม้าที่ไม่เหมือนใครเลย มีทหารม้า8นายเดินทางมา ถ้าจะพูดก็เป็นอาณาจักรที่ไม่รู้จัก และทักทายและไปห้องรับแขก เพื่อนั่งคุยอย่างสบายใจ ดาเนียลได้เป็นผู้ช่วยอากาเป้ การพูดคุยคือเรื่องความสัมพันธ์ ฝ่ายตรงข้ามพูดว่า การมาครั้งนี้ก็เพื่อทดสอบท่าน และชายตรงหน้าอากาเป้ภาพที่เหมือนโดนหักเหด้วยแสงภาพที่เห็น ชายตรงหน้าสูงไม่ถึง6เซนติเมตร มีหนวดเคราที่สะอาดอย่างมาก ดาเนียลสลบไปแล้ว ส่วนอากาเป้ตกใจนิดหน่อย และชายตรงหน้าก็พูด ข้าโฮเมส ข้ามาจากอาณาจักรบุนแฮมเบิร์ก ในสายตาของท่านก็คงมองว่าเราคือคนแคระ แต่พวกเราเรียกพวกเรากันว่าชาวอโทอาทิส หรือเรียกสั้นๆว่าชาวโททิส เราอาศัยที่เทือกเขาทิโท ทางทิศตะวันออก แนวเขาที่พวกท่านเรียกกันว่า แนวเขาแห่งไฟ อากาเป้กล่าวเช่นนั้นท่านมาด้วยเรื่องอะไร โปรดเข้าประเด็นสักที โฮเมสกล่าว ขออภัยเรื่องของเรื่องคือ พวกเราต้องการทำการค้า เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าไวน์เราตั้งแต่100 ปีที่แล้วข้ายังจำรสชาตินั้นได้อยู่เลยอากาเป้คิ้วกระตุก โฮเมสกล่าวคือพวกเราอายุยืนก็ประมาณ300 ปี และเราก็เก่งเรื่องทำอาวุธด้วยนะ พวกเราเคยทำสัญญากันเมื่อประมาณ100 ปีก่อน ตอนนั้นอาวุธแลกไวน์เมื่อได้อาวุธไปยังไม่ส่งไวน์แต่ส่งทหารมาแทน เป็นมนุษย์ที่แย่มาก